อยากจะบอกว่าถ้าเราอยากบรรลุธรรมนะ ต้องดูจิต เพราะว่าจิตจะเป็นตัวบรรลุธรรม จิตของเราที่บรรลุไม่ได้ก็เพราะมันถูกบดบัง ถ้าเราดูจิตเป็นนะ เราจะสามารถทำลายสิ่งบดบัง หรือว่าสามารถผ่านสิ่งบดบังไปได้ เราจะเห็นสภาพจิตที่เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็ว อย่างขี้เหร่สุดก็เป็นพระโสดาบัน ซึ่งพระโสดาบันเป็นสภาวะที่ไม่ได้ลึกลับอะไรเลย ตื้นๆ โสดาบันตื้นๆมาก นั่นแหละ <coughs> ดูจิต แล้วที่นี่ผมจะสอนให้ดูจิต ซึ่งต้องทำความรู้จักกับจิตก่อน จิตของเรานั้นมันมีอยู่สองอย่าง จิตของเรา ซึ่งเราอาจจะฟังจากที่อื่น เราอาจจะไม่เคยได้ยิน ที่อื่นมันอาจจะไม่เคยสอนกันอย่างนี้ แต่ว่านี่คือผมพูดแบบตรงไปตรงมา จิตของคนเรามีอยู่สองอย่าง ก็คือจิตนอก